สิวเสี้ยน ลดยังไงให้ได้ผล รูขุมขนไม่อุดตันเพิ่ม อยากรู้มาฟังกันครับ สิวเสี้ยนส่วนใหญ่ไม่ใช่สิวอุดตันหรือสิวอักเสบ ทางการแพทย์เรียกว่าภาวะ Trichostasis Spinulosa ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของรูขุมขน ซึ่งลักษณะของสิวเสี้ยนก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสิวหัวดำเป็นจุดๆเล็กๆ หรือลักษณะที่เป็นอาจจะเป็นหนามแหลมยื่นออกมา สิ่งที่เข้าไปอุดตันอาจจะเป็นตัวต่อมไขมัน หรือเกิดจากสิ่งสกปรก หรือเกิดจากเซลล์ที่ตายแล้วและไม่หลุดลอกออกตามภาวะปกติ บริเวณที่พบสิวเสี้ยนได้บ่อยๆ ก็คือบริเวณจมูก บริเวณข้างแก้ม บริเวณหน้าผาก หรือบางคนอาจจะพบบริเวณกระดูกสะบัก สาเหตุของสิวเสี้ยนเกิดได้หลายสาเหตุ เกิดจากภาวะฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าปกติ เกิดความผิดปกติของปริมาณกรดไขมันไลโนเลอิกแอซิด ซึ่งใช้ปกป้องผิว อาจจะเกิดการระบบภูมิคุ้มกันของผิวหนังลดลงมีภาวะเกิดไซโตไคน์หรือเกิดการอักเสบได้ง่าย เกิดจากการอุดตันของเครื่องสำอาง หรือเครื่องสำอางที่ล้างออกได้ไม่หมด เกิดจากการรบกวนผิวมากๆ เช่นการไปกดสิว การไปขัดผิว การไปทำความสะอาดผิวหน้าโดยวิธีที่ไม่ถูกต้อง อาจจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียสิวเอง อาจจะเกิดจากการกระทบกระเทือนหรือการแพ้สารเคมีบางชนิด อาจจะเกิดจากการรับประทานอาหารบางอย่างที่ทำให้ผลิตไขมันออกมามากเกินไป ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสิวเสี้ยนมักจะพบในคนที่สูบบุหรี่ด้วย ส่วนการรักษาสิวเสี้ยนหรือการลดสิวเสี้ยนส่วนใหญ่ก็จะมีวิธีการรักษาอยู่หลักๆสี่วิธีนะครับ ก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือการใช้ครีมละลายสิวเสี้ยน ครีมที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆครีมรักษาสิวทั่วไป ก็คือจะมีส่วนประกอบของวิตามิน เอ มีส่วนประกอบของกรด salicylic acid เพื่อทำการลอกสิวอุดตันให้หลุดออกไป หรือว่าสิวเสี้ยนให้หลุดออกไปได้ วิธีที่สองก็คือการลอกออกด้วยกรดเข้มข้น เช่นกรด ที ซี เอ ซึ่งวิธีนี้มักจะใช้ในกรณีที่สิวเสี้ยนเป็นทั่วหน้า เราต้องการจะเปิดรูขุมขน การลอกด้วยกรดเข้มข้น ที ซี เอ หรือว่ากรดผลไม้ก็จะช่วยเปิดรูขุมขนหรือเปิดรูขุมขนให้กว้างขึ้นเพื่อจะได้กดสิวเสี้ยนออกให้ได้ง่าย วิธีที่สามเป็นที่นิยมและแพร่หลายก็คือการใช้สกอตเทปเทคนิค ก็คือแผ่นแปะรักษาสิวเสี้ยนที่เราเคยเห็นตามร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบที่เป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดการยึดแน่นหรือติดแน่นกับผิวหนัง เวลาลอกสิวเสี้ยนออกสิวเสี้ยนก็จะหลุดติดออกมาตามแผ่นแปะของพวกนี้ซึ่งวิธีนี้ก็ถือว่าได้ผล แต่บางครั้งก็ไม่สามารถจะกำจัดสิวเสี้ยนออกได้ไม่หมด วิธีที่สี่ก็คือการรักษาสิวเสี้ยนด้วยเลเซอร์ การรักษาสิวเสี้ยนด้วยเลเซอร์ส่วนใหญ่มักจะใช้ในกรณีที่ตัวสิวเสี้ยนอุดตันนั้นเกิดจากกระจุกขนที่ผิดปกติ หรือเกิดจากมีรอยดำหรืออะไรบางอย่างที่เข้าไปอุดตันบริเวณรูขุมขน ซึ่งการรักษาด้วยวิธีอื่นๆแล้วไม่ได้ผล เลเซอร์ที่เราใช้ก็จะเป็นพวก Q-switch เลเซอร์ เช่นกลุ่ม Revlite เลเซอร์ กลุ่ม Pico เลเซอร์ เพราะกลุ่มพวกนี้นอกจากจะทำให้รอยดำที่บริเวณรูขุมขนหรือรูสิวเสี้ยนนั้น จางลงแล้วยังช่วยกำจัดขนที่หรือกระจุกขนที่อุดอยู่ในรูตรงสิวเสี้ยนได้ด้วยเราพบว่าหลังจากรักษาสิวเสี้ยนหรือสิวเสี้ยนได้หลุดออกไปแล้วเราจะพบบริเวณรูขุมขนหรือรูขนนั้นอาจจะมีลักษณะกว้างขึ้นในการรักษาบางครั้งแพทย์อาจจะพิจารณาในการใช้เลเซอร์ในกลุ่มที่กระชับรูขุมขนเช่น finescan หรือ fractional เลเซอร์ตัวอื่นๆในการยิงกระชับรูขุมขนเพื่อไม่ให้เกิดสิวเสี้ยนขึ้นมาได้อีกครับ ฝากไว้นะครับสิวเสี้ยนเกิดได้หลายสาเหตุการรักษาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ท่านเพราะฉะนั้นสงสัยหรือข้องใจอะไรแวะมาปรึกษาเราได้นะครับ